بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องเข้าสู่ซีรีส์เยาวชนมุสลิมกับหลักศรัทธา ผมบอกเลยว่าซีรีส์นี้จะเปลี่ยนแปลงแค่แม้ความรู้เดียว มันทำให้ท่านเกิดการเปลี่ยนแปลง จาก อี พี ที่แล้ว เราพูดถึงเรื่องอัลลอฮ์อยู่ไหน อี พี นี้พูดเรื่องเตาฮีดกับสาม Meem นะครับ เตาฮีดกับสาม Meem คืออะไรครับ เตาฮีดกับสาม Meem เรามารู้จักก่อนอันดับแรกอะไรคือเตาฮีด เตาฮีดแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆ คือการให้เอกภาพกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หมายความว่าการที่ให้พระองค์นั้นเป็นพระผู้เป็นเจ้าเพียงผู้เดียว ผู้สร้างเพียงผู้เดียว ผู้ให้ริสกีเพียงผู้เดียว ทุกอย่างให้กับพระองค์เพียงผู้เดียว ในสิ่งที่เหมาะสมและเป็นกรรมสิทธิ์เหมือนกับที่ท่านเองอ่ะคนน่ะนะครับ ลองใช้สติปัญญาคิดนะ ท่านมีพ่อแม่กี่คน พ่อคนเดียว แม่คนเดียว และเขาเองเนี่ยแหละ พ่อและแม่เนี่ยแหละ มีกรรมสิทธิ์พิเศษอยู่ด้วย นั่นก็คือการที่ท่านจะต้องรักเขา ให้เกียรติเขา ดูแลเขา เพราะพ่อแม่มีแค่คนเดียว แต่นี่พระผู้สร้างจักรวาลพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้ว เบ็ดเสร็จแล้ว ทุกอย่างที่ทุกสิ่งที่มีจุดเริ่มต้น บ่งบอกว่าสิ่งนั้นย่อมมีผู้สร้าง เมื่อเราพิสูจน์แล้วอัลลอฮ์เป็นพระผู้สร้าง แปลว่าพระองค์เท่านั้นเป็นพระผู้เป็นเจ้าเพียงผู้เดียว นี่แหละเตาฮีด นี่แหละเตาฮีดพื้นฐาน แต่มามาดูอีกทีนึง เตาฮีดมีกี่ประเภท แบบง่ายๆเลยนะ เตาฮีดมีกี่ประเภท เคยตั้งคำถามไหม เคยเรียนฟัดดูอีนแล้วใช่ไหม ไหนลองตอบหน่อย ตอบในใจก็ได้ครับ เตาฮีดมีกี่ประเภท มีสามประเภท แบบง่ายๆเลยนะ สามประเภท และทุกคนก็รู้กัน มีเตาฮีดอะไรบ้างล่ะ หนึ่ง เตาฮีดรูบูบียะห์ เตาฮีดที่ว่าให้อัลลอฮ์นั้นเป็นพระผู้เป็นเจ้าเพียงผู้เดียว พระผู้สร้างเพียงผู้เดียว พระผู้ให้ริสกีเพียงผู้เดียว ให้เป็นให้ตาย ให้ท่านพ้นทุกข์ให้ท่านได้รับสวรรค์เนี่ยเพียงผู้เดียวหมายความว่าทุกอย่างถึงการสร้างการกระทำทั้งหมดเนี่ยเป็นของพระองค์เพียงผู้เดียว นี่คือหลักศรัทธาของมุสลิมและทุกคนจะต้องมี ประการต่อมา เตาฮีดอันที่สองเขาเรียกเตาฮีด อันอูลูฮียะห์ เตาฮีดอูลูฮียะห์ก็คือเตาฮีดที่บ่งบอกว่าพระองค์อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ ในการที่ท่านจะต้องเคารพสักการะอิบาดะห์ ในการที่ท่านจะต้องเคารพสักการะอิบาดะห์ ยังไงอะละหมาดให้ใครให้กับพระองค์ เรารู้แล้วอัลลอฮ์เป็นผู้สร้าง ดังนั้นพระองค์จึงมีกรรมสิทธิ์ ที่พระองค์จะทรงได้รับเหมือนกัน เรารู้ว่าพ่อแม่ของเราเป็นผู้มีพระคุณใช่ไหม เขาเองมีสิทธิ์ในตัวของเรา สิทธิ์ที่จะ ได้รับการดูแล สิทธิ์ที่จะได้รับอะไร ทำความดีกับเขา เป็นลูกที่มีบุปการีเป็นคนดี ช่วยเหลือเขาทุกอย่างเพราะเขาเป็นพ่อและแม่ นั่นคือกรรมสิทธิ์หรือบางคน บางคน เอาง่ายๆคุณก็รู้เวลาเรียนอยู่ในโรงเรียนเนี่ย ครูเนี่ย มีสิทธิ์ไหม ครูเขาสอนนักเรียนเนี่ยให้ความรู้ถูกไหม ผมก็เองก็เป็นนักเรียนอยู่ท่านเองบางคนก็เป็นนักเรียน บางคนทำงานแล้ว แต่ก็เคยผ่านการเรียนมา ครูเนี่ยมีสิทธิ์ของเขาไหม ครูเขามีสิทธิ์เราเป็นนักเรียนเราก็ต้องให้สิทธิ์ตามที่ครู ควรได้รับสิทธิ์เวลาเขาสอนเนี่ย เขาสอนเรารู้แล้วโอเคเขาเป็นครูเขามีความรู้เราจะเอาความรู้จากเขาเนี่ยก็คือเราต้องมีสิทธิ์ก็คือเรามีสิทธิ์ที่จะไปเรียน ใช่ไหมเรามีสิทธิ์ที่จะไปเรียนและในขณะเดียวกันเราเองก็ต้องให้เกียรติกับคนที่สอนด้วย นั่นคือสิทธิ์ที่เราควรจะให้กับเขาด้วย เช่นเดียวกันพระองค์อัลเลาะห์เป็นผู้สร้างท่าน เป็นผู้สร้างเลยนะ พระองค์มีสิทธิ์ในตัวของท่านนั่นก็คือการที่ท่านจะต้องให้สิทธิ์กับพระองค์ พระองค์ให้สิทธิ์กับท่านแล้วสร้างท่านแล้วในขณะเดียวกันท่านเองต้องเอาสิทธิ์เหล่านี้ไปให้กับพระองค์ เรื่องของการอิบาดะห์ทำศาสนกิจ หรือพิธีกรรมศาสนาทั้งหมด จะต้องให้กับพระองค์เพราะ เป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ อันนี้อยู่ในเตาฮีดอูลูฮียะห์นั่นเอง ประการที่สาม เตาฮีดที่สาม เตาฮีดอัสมาวะซิฟาต เตาฮีดอัสมาวะซิฟาตเกี่ยวกับเรื่อง คุณลักษณะ นามของพระองค์ทั้งหมดที่ได้กล่าวอยู่ในอัลกุรอานและหะดีษ เรายืนยันไปตามนั้น นั่นคือสิทธิ์ของพระองค์ ที่เราควรจะให้มีอะไรบ้างหนึ่ง ลูบูบียะห์การเป็นพระผู้เป็นเจ้าของพระองค์สองอูลูฮิยะห์สิทธิ์ของการเป็นพระเจ้าคือเราจะต้อง เคารพสักการะต่อพระองค์ประการที่สามสิทธิ์ ที่พระองค์เรียกตัวเองในอัน ในอัลกุรอานในหะดีษ หรือพระองค์ทรงกล่าวถึงลักษณะของพระองค์ เรายืนยันไปตามนั้น นี่คือหลักศรัทธา และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง บรรดามุสลิมควรที่จะทบทวนนะ เพราะสิ่งนี้แหละจะทำให้ท่านเดิน อยู่ในหนทางแห่งอันอิสลามโดยปลอดภัย หลักสำคัญของการศรัทธามีความเกี่ยวพันกับเรื่องการยอมรับและยืนยัน ว่าอัลเลาะห์เป็นพระผู้เป็นเจ้าเพียงผู้เดียวผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าและพื้นแผ่นดิน นะครับ ผู้ทรงให้ริสกีให้ชีวิตให้ทั้งทุกอย่าง นะครับ ทีนี้ เตาฮีดรูบูบียะห์เนี่ย พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวในซูเราะห์อันอารอฟ กล่าวในอัลกุรอานเลยนะอัลกุรอานคือ คัมภีร์ของพระองค์พระดำรัสของพระองค์ พระองค์อัลลอฮฺทรงบอกว่าพระองค์เป็นผู้ผู้เดียวนะผู้ทรงสร้างและผู้ประทานให้ท่านมีชีวิตและเสียชีวิตได้ อยู่ในซูเราะห์อารอฟอายะห์ที่ห้าสิบสี่พระองค์ทรงบอกว่าพึงรู้เถิดว่าการสร้างและกิจการทั้งหลายนั้นเป็นสิทธิ์ของพระองค์เท่านั้น มหาบริสุทธิ์แด่พระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแห่งสากลโลก หมายความว่าพระองค์เป็นผู้สร้าง หลักความเชื่อของเรา ของบรรดามุสลิม มีพระเจ้าองค์เดียว หลักความเชื่อของศาสนาคริสเตียนก็เชื่อว่ามีพระเจ้าองค์เดียว และศาสนาของยูดายยิวก็มีความเชื่อว่าพระเจ้าองค์เดียว อิสลามปฏิเสธการเชื่อพระเจ้าหลายองค์ทั้งหมด เราเชื่อว่ามีองค์เดียวเท่านั้น ประการต่อมาเมื่อเราเชื่อแล้วว่าอัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ว่าพระองค์สร้างมาแล้วปุ๊บเรียบร้อยปล่อย ทำอะไรก็ได้ ไม่ใช่ เตาฮีดต่อมาเมื่อเรารู้แล้วมีกรรมสิทธิ์แล้วพระองค์เป็นผู้สร้างพระองค์มีสิทธิ์ที่จะสร้างท่านแล้วเรียบร้อยเราเองมีสิทธิ์เช่นเดียวกันที่จะต้องให้กับพระองค์อยู่ในเตาฮีดอูลูฮิยะห์ อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้คู่ควรแก่การเคารพสักการะเพียงองค์เดียว และไม่มีการเคารพสักการะแก่ผู้ใดที่มาเทียบเคียงกับพระองค์ นี่คือสิทธิ์ที่เราจะให้ เหมือนกับนักเรียนมีสิทธิ์ที่จะเรียน ในขนาดเดียวกัน ครูเองก็มีสิทธิ์จากท่านที่ท่านจะต้องมาเชื่อฟังและให้โดนได้รับการให้เกียรติ เช่นเดียวกัน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะครับว่า และผู้ที่คู่ควรเคารพสักการะของพวกเจ้านั้นมีเพียงผู้เดียวเท่านั้น ไม่มีผู้คู่มีผู้คู่ควรแก่การเคารพสักการะใดๆนอกจากพระองค์ พระองค์ผู้ทรงปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ นี่ จากอัลกุรอานพระองค์ยืนยันว่าพระองค์เป็นพระผู้เป็นเจ้า ในขณะเดียวกันพระองค์สมควรจะได้รับสิทธิ์จากพวกท่าน ประการต่อมาสุดท้ายเรื่องอะไรครับ เตาฮีดอัสมาวะซิฟาต เตาฮีดอัสมาวะซิฟาต ก็ก็คือการเชื่อว่าพระองค์อัลลอฮ์นั้นทรงมีพระนามอันไพจิตร พระนามอันดีงามมีความสวยเหลือเกินมีคุณลักษณะดังที่พระองค์ทรงได้พรรณนาถึง โดย อะไรก็ตามที่พระองค์ทรงกล่าวในอัลกุรอานเราเชื่อตามนั้น พระองค์ทรงกล่าวในหะดีษนบีทรงกล่าวในหะดีษเราเชื่อตามนั้น ทีนี้ เช่นเช่นอะไรเรื่องนี้ พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าว ในอัลกุรอานว่า พระองค์เนี่ยทรงอยู่เหนืออารัช อยู่เหนือชั้นฟ้า เราก็ยืนยันไปตามนั้น พระองค์ทรงมี ทรงสร้างท่านนบีอาดัมด้วยกับ กับมือ เราก็เชื่อไปตามนั้น เพราะอะไรอัลกุรอานบอก พระองค์ทรงได้ยินพระองค์ทรงเห็นพระองค์ทรงบอกไหมบอกพระองค์ทรงรอบรู้เราก็ยืนยันไปตามนั้นจากสิ่งที่อัลกุรอานได้บอกเอาไว้ นี่คือหลักความเชื่อของเรา ต่อมาและในหะดีษของท่านนบีล่ะนบีบอกว่าเราอยู่ไหน ทรงอยู่เบื้องบนอยู่เหนือชั้นฟ้าบอกไว้ไหมบอกพระองค์ทรงลงมา หนึ่งส่วนสามของกลางคืน มาถามด้วยใครขอต่อข้าข้าจะให้ อยากได้ใช่ไหมอยากได้ริสกีใช่ไหมอยากได้รับการอภัยใช่ไหมตะฮัจญุดเลยละหมาดในช่วงเวลากลางคืน ขอต่อพระองค์และพระองค์จะทรงให้พระองค์บอกว่าใครจะขอต่อข้าดังนั้นเป็นสาเหตุที่ข้าจะให้กับเขา ใครอยากจะขออภัยโทษต่อข้าเป็นสาเหตุที่ข้าจะให้อภัยกับเขา นี่คือหลักฐานจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พระองค์ทรงม้วนชั้นฟ้าด้วยกับ พระหัตถ์ขวาของพระองค์อยู่ในหะดีษ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราเชื่อดังกล่าวแต่ว่า แต่ว่าอะไร เราเองไม่ให้วิธีการเพราะเราไม่มีความรู้ เพราะอัลกุรอานบอกว่าไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนวะฮุวัสซะมีอุนบะซีรพระองค์ไม่เสมอเหมือนสิ่งใด และพระองค์เป็นผู้ทรงได้ยินและทรงเห็น จากอายะห์อัลกุรอานดังกล่าวบ่งบอกว่าพระองค์ทรงปฏิเสธการเหมือนทุกสรรพสิ่ง และในขณะเดียวกันพระองค์ทรงยืนยันตามที่พระองค์ทรงบอกเอาไว้ว่าพระองค์ทรงได้ยินพระองค์ทรงเห็น และการได้ยินกับการเห็นของพระองค์นั้นไม่เหมือนใครเลย ไม่เหมือนสิ่งถูกสร้างเลยนั่นคือหลักการศรัทธาของเราหลักการศรัทธาของมุสลิม ต้องเชื่อตามอัลกุรอานและหะดีษ อันนี้คือเป็นหลักของเรา เรามิอาจจะเข้าถึงพระองค์ด้วยกับ สติปัญญา ว่าพระองค์ร่างกายเป็นแบบไหนเราไม่เคยพูด เราไม่ได้บอกว่าอัลลอฮ์ ต้องมีร่างกายเหมือนมนุษย์เราไม่เคย ดังนั้นนะครับอะไรก็ตามที่อัลกุรอานบอกและหะดีษ ที่สิ่งที่ท่านนบีรับรองไว้ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำการยอมรับทั้งหมดยืนยันเรายืนยันไปตามนั้นอะไรก็ตามที่อัลกุรอานไม่ได้บอกหะดีษไม่ได้บอกเราเอง มิอาจที่จะบอกได้ นั่นคือจุดยืนของเรา นั่นเอง ทีนี้แล้วมีความสำคัญยังไงล่ะเตาฮีดทั้งสามเนี่ย มีความสำคัญอย่างไร ผมเองกำลังจะบอกกับพี่น้องผู้ร่วมรับฟังอะนะครับ เตาฮีดนั้นน่ะเปรียบเสมือนราก เคยเห็นต้นไม้ไหมผมว่าเคยบางคนไปปลูกป่าชายเลน บางคนไปปลูกป่าไปปลูกต้นไม้ ถ้า รากต้นไม้มันเน่าอ่ะ คิดว่ามันจะโตไหม มันจะเป็นยังไง เตาฮีดก็เหมือนกันเปรียบเสมือนรากของต้นไม้ถ้าหากว่าอยากจะให้มันเบ่งบานมันดี เราต้องรักษารากให้มันดีแล้วต้นไม้จะเจริญงอกงาม ถ้าหากท่านมีความเชื่อที่ผิด เป็นไงครับรากเน่า มันนำพาซึ่ง ผลมันก็ไม่ออกและต้นไม้ก็จะตาย นี่คือเปรียบเทียบง่ายๆดังนั้นหลักการศรัทธาถือว่าเป็นรากของพวกเรา เป็นเหมือนเสมือนกับว่ารากต้นไม้อะ ถ้าหากว่ารากนี้ดีมันจะต่อยอดในทุกๆเรื่อง นั่นเอง ทีนี้ครับ พี่น้องผู้ร่วมรับฟัง ผมยกตัวอย่างอย่างหนึ่ง หลักฐานที่รวมไว้ซึ่งสามเตาฮีด หลักฐานที่รวมไว้ซึ่งสามเตาฮีด รวมไว้เลย ท่านเชคซอและห์อันฟาวซาน เป็นนักวิชาการที่ยิ่งใหญ่มาก อยู่ประเทศซาอุดีอาระเบียยังมีชีวิตอยู่นะ ท่านบอกว่าท่านอ่าน พวกท่านทั้งหลายเนี่ยผู้ ที่กำลังนั่งฟังผมเนี่ยกำลังดูเนี่ย ท่านอ่านทุกวันช่วงเวลาละหมาด อะไรรู้ไหมหลักฐานนี้ การที่ท่านอ่านอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบินอาลามีนหรือซูเราะห์อันอันฟาติฮะห์ บางคนอ่านบอกว่าเอ้ยอะไรซูเราะห์ฟาติฮะห์ไม่รู้ไม่รู้จัก รู้แต่อันฮัม เออมีมีมีอ่ามีพ้น แต่รู้ไว้อันเดียวกันนะครับระหว่างอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบินอาลามีนอ่ะดูบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบินอาลามีนอัลเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยามิดดีนอียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีนอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีนอามีน ดังกล่าวนี้ท่านอ่านทุกครั้งเวลาละหมาดเคยเข้าใจความหมายไหม โอ้สำคัญเลยนะเนี่ย ละหมาดแต่ไม่เข้าใจ เข้าใจสักเล็กน้อยจะทำให้การละหมาดของท่านอร่อย อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนมวลการสรรเสริญเป็นกรรมสิทธิ์ของ พระองค์อัลลอฮ์ผู้ทรงเป็นร็อบบินอาลามีน แปลว่าผู้อภิบาลแห่งสากลโลกผู้ทรงจัดการทุกอย่างดังกล่าวนี้บ่งบอกถึงเตาฮีดรูบูบิยะห์ แปลว่าอัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างผู้ทรงบริหาร เตาฮีดข้อแรกเลย ที่สอนไป เตาฮีดข้อที่สอง อัลเราะห์มานิรเราะฮีม แปลว่าอะไรผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณาปาณีเสมอ ดังกล่าวนี้บ่งบอกถึงคุณลักษณะ เตาฮีด อัสมาวะซิฟาต ลักษณะของพระองค์อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงเมตตาผู้ทรงปาณีพระองค์ทรงกล่าวในอัลกุรอานเรายืนยันไปตามนั้น มาลิกิยามิดดีนเป็นผู้ทรงมีอำนาจในวันแห่งการตอบแทน เตาฮีดอะไร อัสมาวะซิฟาตด้วยมาลิก ในขณะเดียวกันเป็นเตาฮีดรูบูบิยะห์ด้วยเป็นผู้ทรงมีอำนาจ การกระทำของพระองค์มีอำนาจในวันสิ้นโลก อีกอย่างหนึ่ง นี่ อียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีน เฉพาะพระองค์เท่านั้นใช้คำพูดนี้เลยนะเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราเคารพสักการะ และเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราขอความช่วยเหลือ ดังกล่าวนี้ เตาฮีดข้อไหน เป็นการที่เราให้กรรมสิทธิ์กับพระองค์ สิทธิ์ที่พระองค์ควรได้ พระองค์เท่านั้นที่เรา เคารพสักการะและเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราขอ การช่วยเหลือเตาฮีด อูลูฮียะห์ หมายความว่าไงทุกการอิบาดะห์ การละหมาดเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์และเราต้องให้กับพระองค์ ทุกการถือศีลอดจะถึงเดือนรอมฎอนเห็นไหมอยู่ในเดือนรอมฎอน ให้กับใครกรรมสิทธิ์นี้ให้กับพระองค์อัลลอฮ์และนี่แหละครับอยู่ในเตาฮีด อูลูฮียะห์ ถ้าหากว่าท่านเลียงเรื่องได้รู้ว่าอันนี้คือเตาฮีดอะไรมันจะทำให้ท่านรู้จัก การให้สิทธิ์ที่ถูกต้อง คน ท่านยังให้สิทธิ์ในสิ่งที่เขาควรจะได้ตัวท่านเอง ก็ต้องให้สิทธิ์กับผู้ควรที่มีสิทธิ์ที่จะได้ดังนั้นนะครับเตาฮีดคือการให้สิทธิ์กับผู้ที่มีสิทธิ์ควรจะได้นั่นเอง คำว่าเตาฮีด ไม่ใช่หมายความว่าการตั้งภาคีต่อพระองค์นะ และไม่ได้หมายความว่ารู้จักพระองค์อัลลอฮ์เพียงเท่านั้นนะ แต่เตาฮีดคือ การยอมให้พระองค์เท่านั้นก็คือเอกภาพการให้เอกภาพต่อพระองค์ศรัทธาต่อพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้น ดังนั้นนะครับเชคซอและอันฟาวซานได้ยกสุเราะห์อันฟาติฮะห์มาเพื่อยืนยันว่าสามประการนี้อยู่ในสุเราะห์นี้ และท่านเองอ่านอยู่ทุกวัน และท่านเองนำไปใช้ทุกวัน และท่านเองจะต้องทำความเข้าใจมันด้วย เมื่อท่านเข้าใจชีวิตของท่านจะอร่อยขึ้นชีวิตของท่านจะดูมีความรู้สึกว่าใกล้ชิดกับพระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นนะครับผู้ร่วมรับฟังครับ เตาฮีด คือหัวใจหลัก ที่ท่านนบีนั้นได้ สอน และหัวใจหลักที่ทำให้คนนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้าท่านตาย โดยปราศจากเตาฮีด เดี๋ยวจะมีปัญหาใหญ่ตามมา แต่ถ้าหากว่าท่านละเลย ไม่เรียนเลยนะเตาฮีดเนี่ยคืออะไรบอกเรียนทางด้านโลกดีกว่า สุดท้ายท่านตายอ่ะ สุดท้ายท่านตาย ท่านจะตอบกับพระผู้เป็นเจ้าอย่างไร นะครับดังนั้นนะครับผมขอให้พี่น้องเนี่ย พยายาม ที่จะศึกษามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องหลักการศรัทธาจริงๆหนังสือเล่มนี้นะครับมี สามารถไปโหลดได้หนังสือวัคซีนอะกีดะห์นั่นเอง พี่น้องครับ ถึงช่วง สามคำถาม Meem สามคำถาม ช่วง Meem สามคำถาม ในช่วงนี้อยากให้ท่านตอบ และเราจะมีของรางวัลไปให้ยันบ้าน ตอบถูกเอาให้ถูกนะ ฟังมานี่ต้องจับประเด็นให้เป็น คำถามแรก เตาฮีดคืออะไร คำถามแรก เตาฮีดคืออะไร หนึ่ง เตาฮีดคือการตั้งภาคีต่อพระองค์อัลลอฮ์ เตาฮีด คือการตั้งภาคีต่อพระองค์อัลลอฮ์ ประการที่สอง เตาฮีดคือการให้เอกภาพต่อพระองค์อัลลอฮ์ คือการให้เอกภาพต่อพระองค์อัลลอฮ์ อันที่สาม เตาฮีดคือการรู้จัก พระองค์อัลลอฮ์เท่านั้น เตาฮีดคือการรู้จักพระองค์อัลลอฮ์เท่านั้น อันไหนคือคำตอบที่ถูก เลือกตอบมานะครับ ประการต่อมา ข้อต่อมา เตาฮีด แบ่งออกเป็นกี่ประเภท ผมสอนไปแล้ว เตาฮีดแบ่งออกเป็นกี่ประเภท หนึ่ง หนึ่งประเภท อันเดียวเลยจบเลย หนึ่งประเภทจบ สอง สองประเภท สาม สามประเภท ที่ผมสอนนะ หนึ่งก็คือหนึ่ง สองก็คือสอง สามก็คือสาม เลือกมามีกี่ประเภทที่ผมสอนไป สุดท้าย เตาฮีดทั้งหมดที่ได้กล่าวมาเนี่ย รวมอยู่ในอัลกุรอาน อยู่ในซูเราะห์เราะห์หนึ่ง อยู่ในซูเราะห์เราะห์หนึ่ง ซูเราะห์ไหน ซูเราะห์ไหน ที่ยกไปอะครับ อยู่ในซูเราะห์ไหน หนึ่ง ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ อัลฟาติฮะห์ที่เริ่มต้นด้วย อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน สอง ซูเราะห์อัลกุรอยช ลีลาฟิกุรอยช ซูเราะห์ที่สาม อัลเกาซัร อินนาอะอ์ฏอยนากัลเกาซัร อยู่ในซูเราะห์ไหนครับ จากสามซูเราะห์นี้ เลือกมานะ ถ้าท่านตอบถูกมีรางวัลให้ แต่ท่านตอบผิดไม่มีรางวัลให้นะครับ แต่ว่าให้กลับมาทบทวนในสิ่งที่ท่านจะตอบ ดูย้อนหลังได้ แต่ช่วยตอบด้วยนะ มีส่วนร่วมกับเรา และเราจะมีความสุขไปด้วยกันนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์